Thai Ghost Story วันนี้ขอเสนอเรื่อง มาสี่กลับสี่แต่คนที่สี่ไม่ใช่คน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านสายคลอง เรียนอยู่ชั้นปีสอง โดยที่นี่จะมีการจัดกิจกรรมรับน้องเหมือนมหาลัยอื่นๆ ซึ่งผมก็เป็นคนที่คอยคุมน้องๆทำกิจกรรมฝึกซ้อมขึ้นสแตนเพื่อแข่งกีฬาที่คณะ ทุกวันเราจะเลิกซ้อมกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่ม มีวันหนึ่ง เป็นวันใกล้วันแข่งกีฬาคณะ จึงมีการซ้อมกันเลิกดึกกว่าปกติ ตอนนั้นน่าจะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่ม หลังจากน้องๆแยกกันกลับบ้านกลับหอพักกันหมดแล้ว ผมก็กลับเข้ามาที่คณะเพื่อเก็บของต่างๆกับกลุ่มเพื่อน บรรยากาศในตอนนั้น เงียบและมืดมาก แต่เราก็เก็บของกันจนเสร็จ ทุกอย่างก็ปกติดี ไม่มีอะไร จนเราแยกย้ายกันกลับ ขึ้นรถของใครของมัน รถของผมเป็นรถเก๋งสี่ประตูธรรมดา แต่เพื่อนๆผมส่วนมากจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์กันเกือบหมด พอทุกคนขึ้นรถกันเรียบร้อย ก็ขับรถออกมาจากคณะเพื่อกลับหอพร้อมๆกัน รถของผมมีเพื่อนนั่งมาด้วยกันอีกสามคน ผมขอให้ชื่อแทนว่าใน เอ บี ซี แล้วกันนะครับ ถ้ารวมผมด้วยก็จะเป็นสี่คน นั่งกันคนละมุมในรถพอดี หลังจากขับออกมาจากคณะได้สักพักหนึ่ง ผมก็คิดขึ้นได้ว่าลืมประชุมกับเพื่อนเรื่องเวลานัดแนะในวันพรุ่งนี้ ผมเลยหยุดรถตรงสี่แยกในมหาลัย หลังจากนั้นเพื่อนผมทุกคนก็ลงจากรถมานั่งคุยกันประมาณสิบนาทีได้ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวแยกย้ายกันกลับหอเหมือนเดิม ซึ่งก่อนขึ้นรถนายบีเพื่อนผมได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เฮ้ย พวกนายอ่ะขึ้นมากันให้หมดเลย รถว่างอยู่ไปได้นะ เหมือนนายบีพูดเชิงล้อเล่นว่าให้อัดๆกันไป เพื่อนๆก็ขำกันปกติ แล้วก็แยกย้ายกันขึ้นรถ ซึ่งผมเป็นคนเปิดประตูขึ้นไปนั่งคนแรก เพราะเป็นคนขับ พอขึ้นมานั่งบนรถ ผมก็เห็นเพื่อนๆขึ้นมาบนรถครบสามคนพอดี ต่างคนต่างขึ้นในประตูด้านของตัวเอง ซึ่งรถของผม ระบบไฟออโต้ในรถพัง จึงมองเห็นแค่มีคนขึ้นมานั่งครบแล้ว เลยปิดประตูกันครบหมด ผมก็มองผ่านกระจกหลัง เห็นคนนั่งอยู่สองคน นายเอที่นั่งข้างผมก็ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ขับรถออกไปกันจนหมด รถผมออกคันสุดท้ายเพราะโดนมอเตอร์ไซค์จอดขวางอยู่ ความน่ากลัวของเรื่องมันอยู่ตรงที่นายซีที่นั่งมากับรถผมด้วยในตอนแรก ได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์คันข้างๆ แล้วโบกมือบายบายและขับออกไป ในความสงสัยของผม บุคคลที่สี่ที่ขึ้นมาบนรถ เขาคือใคร ในตอนแรกผมนึกว่าผมตาฝาดหรือคิดไปเอง ผมเลยหันไปถามนายเอว่าเห็นเหมือนกับผมหรือเปล่านายเอตอบกลับมาว่า เออว่ะ ใครวะอยู่ข้างหลัง ผมก็ยังไม่แน่ใจ เลยส่งเสียงไปถามนายบีว่า เฮ้ย ใครอ่ะที่นั่งข้างๆนาย นายบีตอบกลับมาว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากหันไปมอง ในตอนนั้นผมคิดแล้วว่า โดนเขาแล้ว เกิดมาไม่เคยเจอผีเลย ในตอนนั้นคิดอย่างเดียวคือสตาร์ทรถ แล้วออกไปให้ไวที่สุด พอผมสตาร์ทรถ เหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อจะขับออกไป แต่รถเจ้ากรรมดันดับไปดื้อๆเลยครับ ดับแบบสนิท สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด ผมมองกระจกหลังก็ยังเห็นเขานั่งอยู่ ผมเลยหลับตาแล้วยกมือไหว้ แล้วพูดออกมาดังๆว่า นี่เป็นรถของผม ผมไม่ได้เชิญให้คุณขึ้นมาครับ ถ้าผมลบหลู่หรือทำอะไรไม่ดีไป ผมก็ขอโทษด้วย กรุณาลงจากรถผมด้วยครับ ผมหลับตาได้อีกสิบวินาที จึงค่อยๆเปิดตาขึ้นมา คราวนี้เขาหายไปแล้วครับ ตรงนั้นเป็นที่นั่งว่างเปล่า ผมเลยรีบสตาร์ทรถแล้วออกไปจากตรงนั้นทันที หลังจากนั้นผมพยายามจะไม่ขับรถผ่านสถานที่นั้นในเวลากลางคืนอีกเลย ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ขึ้นมาบนรถผมนั้นมันคืออะไร แต่เหตุการณ์ในวันนั้นยังทำให้ผมสยองและผวาอยู่ทุกครั้งที่ได้ขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวในที่เปลี่ยวๆในเวลากลางคืนครับ ขอขอบคุณเรื่อง มาสี่ กลับสี่ แต่คนที่สี่ไม่ใช่คน จากเว็บไซต์ PANTIP โดยสมาชิกหมายเลข หนึ่งศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสามแปด หากท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะแบ่งปันประสบการณ์สยองขวัญให้กับทีมงานของเราได้เล่าเป็นคลิปเสียงออกอากาศแบบนี้ ก็สามารถส่งมาได้ทาง Inbox Facebook ตามลิงก์ด้านล่าง หรือส่งอีเมลมาที่ thai ghost story at gmail dot com และหากท่านใดที่อยากติดตามผลงานของทาง Thai Ghost Story ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Thai Ghost Story หรือกดปุ่ม Subscribe ด้านล่างได้เลยครับ